สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่สุขคนครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวต้นซี้นสองต่อนคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้เนาะก็ เป็นวันหยุดครับพี่น้องครับก็เลย ออกมานอกสถานที่แหน่ครับมื้อนี้ <laughs> ก็หลังจากที่เนาะบ่าวต้นก็บ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อเนาะพี่น้อง ก็บ่ค่อยได้มีเวลานะครับเฮ็ดงาน บ่ค่อยได้มีเวลามา อัดวิดีโอครับผม มื้อนี้เนาะก็ได้มีโอกาสครับพี่น้องครับ ออกนอกสถานที่แหน่ครับ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องสิบ่ติดตามบ่าวต้นเนาะสิบ่เบิ่งบ่าวต้น <laughs> จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ แนวมักบ่าวต้นครับพี่น้องครับ อีกเมนูหนึ่งครับผมแล้วก็ อันนี้ครับจะเป็นก้อยเนื้อนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นยำ ยำรวมว่าซั่นเพิ่นว่า กับข้าวน้อยครับพี่น้องกระติบข้าวน้อยครับ เอาครับพี่น้องครับมาครับแซ่บๆนำบ่าวต้นครับมื้อนี้ครับ ก็ มื้อนี้ก็มา นอกสถานที่ก็มากับคือว่าล่ะครับพี่น้องครับ บ่าวต้นซี้นสองต่อนก็ คันสิมีแต่บ่าวต้นผู้เดียวก็มันก็บ่แม่นสองต่อนนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มากับ สาวกิ่งครับผม <laughs> ที่รักของบ่าวต้นเองนะครับผม ก็เอาครับพี่น้องมาบัดนี้ครับ เดี๋ยวบ่าวต้นขอชิมก้อยกันนะครับ อันนี้บ่ได้เฮ็ดเองนะพี่น้องครับออกมากินอยู่ข้างนอกครับ บ่ได้เฮ็ดครับมื้อนี้เปิด ตอน สุดยอดเลยพี่น้องครับ ผมซื้อว่าสั่งก้อยขมพี่น้องครับ ขมตายบ่เอาเรื่องครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ มีแต่ตอนแบบเป่งๆเลยตอนใหญ่ๆครับ เบิ่งพี่น้อง บู๊ คำบักใหญ่ <laughs> มีแต่ตอนใหญ่ๆครับ อาจจะมีเสียงลมแรงแหน่เด้อครับพี่น้องครับ มันแบบเป็นแบบกลางแจ้งนะพี่น้อง ดูเป็นซุ้มแบบกลางแจ้งนะ เดี๋ยวบ่าวต้นสิถ่ายแบบบรรยากาศให้เบิ่งนำนะครับ บรรยากาศดีอยู่ครับ แต่ตอนนี้ <laughs> แดดร้อนอยู่ครับพี่น้องครับ เพราะว่าบ่าวต้นมายามกลางวันเนาะ อืดว่ะ ตอนบักใหญ่ๆเลยพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับบาดนี้ <laughs> ถึงเมนู ที่บ่าวต้นรอคอยนะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ ปลาค่อครับพี่น้อง เบิ่งดูนี่พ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 ี่อื้อ <laughs> มาครับพี่น้องบัดนี้ครับ ปลาค่อตัวนี้ว่ามันเป็นโลพู้นแหล้วครับพี่น้อง ใหญ่หลาย น้ำย่อยสดๆเลยร้อนๆโอ้โห ร้อนๆเลยครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้องครับบัดนี้ แซ่บๆมีส้มตำนำครับพี่น้องครับ ส้มตำมีหมูกรอบมีแจ่ว อืม หมูก็กรอบพี่น้องครับ เอามื้อนี้เอามันคักๆโลด ทั้งก้อย อาหารทะเลอาหารอีสานบ้านๆครับพี่น้อง ชิมตำบักหุ่ง อืม คักอยู่คักอยู่ อื้อหือพี่น้องครับ สุดจัดประหลัดบอกครับพี่น้องครับ นี่ ปลาค่อครับพี่น้อง <laughs> เผาปลาค่อครับ สุดยอดสุดยอดมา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 แซ่บๆนำบ่าวต้นพี่น้องครับ โอ้ผักก็หลายอย่างครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ บ่าวต้นขอชิมก่อน พันกัน ขออนุญาตใส่มือครับพี่น้องครับ มันค่อยคัก <laughs> อือพี่น้องพี่น้องพี่น้อง อืม มีแจ่วบองพร้อมนะครับพี่น้อง เป็นแจ่วบองครับ อืม แซ่บอยู่แซ่บอยู่ นี่แหละครับเมนู อาหารอีสานบ้านบ้านเราครับ หนังพี่น้อง แซ่บอยู่อันนี้ อืมพันแบบนี้เลยครับ เชี่ย คำใหญ่โลด ใส่ตำบักหุ่งครับพี่น้องครับ <laughs> มาครับ อืม
ยำรวมมิตรค่ะ พอแล้วค่ะ
ปลาแบบเนื้อฉ่ำๆเลยพี่น้องครับ ปลาโอ้โอ้ฮ้อนฮ้อน เนื้อมันฉ่ำอีหลีครับ เพิ่นเผามาใหม่ใหม่เลย เนื้อมันหวานครับพี่น้อง แซ่บหลาย
ทำไมหมอตัวที่หนูเล็บยังไง
ปลานี่เนื้อฉ่ำๆมันหวานเลยครับพี่น้องครับ
ขนาดมีบ่อรอง จะหยิบ ดู ดูขนาดที่ลองดูอ๋อ
หมูกรอบครับ
อ่านเมนูเลยค่ะจะเอาอะไรคะ ได้ค่ะ ปลาวาฬ
ลมแรงแหน่ครับพี่น้องครับ ฝากติดตามช่อง บ่าวต้นหน่อยนะครับบ่าวต้นซี้นสองต่อนครับพี่น้องครับ บรรยากาศรอบนอกครับพี่น้องครับ โดยรวม ฟ้าก็ครึ้มมาแล้วพู้นพี่น้องเอ้ย ฟ้าครึ้มมาแล้วครับ
ต้องชายหาด
เบิ่งครับพี่น้องบรรยากาศ เพิ่นกำลังเฮ็ดสระใหม่ครับ <laughs> บรรยากาศดีอยู่ครับพี่น้อง